ไม่ได้จ้าพี่น้องสุขุสุคนมากินเมี่ยงปลาทูน้ำข่อยปะนี่นี่เห็นบ่นี่น้ำพริกเมี่ยงปลาทู น้ำพริกเมี่ยงปลาทูพี่น้อง แล้วกับอันตำแครอทได้นี่แล้วกับปลาทูตัวหนึ่งขนมเส้นแล้วก็ผักกาดแก้วแล้วก็ผักซี่ไหมจ้าผักซี่แล้วก็ ผักเอียงก่อนนี่ ผักใบบัวบกไหมจ้า เท่านี้ล่ะหิมะมากินน้ำกันจ้ะ อันช่วงโปรโมทแมงวันอีกเด้มื้อนี่ มันอากาศดีไงข่อยก็เลยอยากมากินข้างนอก อากาศมันดีไหมจ้าดีอีหลีเด้ เห็นชัดบ่เนาะเนาะ เห็นชัดบ่พ่อใหญ่กะขยันจะเป็นพ่อซ้ำไหน มากินน้ำกันจ้ะ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูกินนมก่อน พ่อใหญ่ก็ขยันมื้อใดก็ได้ ปลาทู เอาหัวออกกันเนาะ แกะหัวมันออกกัน โอ้ยขอลืมเอาจานมาใส่กลางพี่น้อง ลืมคักลืมแน่ ลืมเอาจานมาใส่กลางโอ้ยมีไข่ตัว มีไข่ตัวน่ะเจ้า ลืมเอาจานมาใส่กลางเลยขอเอาใส่กระดาษทิชชู่เนาะเจ้า ขี้คร้านย่างเข้าไปในบ้านแล้ว ใส่พ่อใหญ่ก็บ่ได้แล้วพ่อใหญ่เฮ็ดงาน ลูกชายพ่อใหญ่ก็อยู่ในบ้านพุ่น ใส่ไผบ่ได้แล้วอีหล่าก็บ่ทันได้ลูกอยู่ ต้องใส่ละ เอาจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มีแรงว่างบ่ อ้ายขอพ่อนาจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามือ น้องก็รอกินอย่างเดียว มาพี่น้อง เอาก้างออกก่อน มากินน้ำข่อยบัดนี้ปลาทูปลาทูเมียงปลาทู ช่วงโปรโมทแมงวันอีกเด้มื้อนี้ ซ้ำมัน มา นี่ผัก เอาขนมเส้นใส่ขนมเส้นข่อยงามบ่บ่ งามมาจ้าเนาะ งามคักงามแน่ ไปไกลเด้อแมงวันมื้อใดก็ได้ นี่แหละช่วงหน้าร้อนพี่น้องช่วงมันสิเข้าหน้าร้อนไงมันมีแมงวัน เอาจับอันนี้ใส่แล้วก็ปลาทูใส่ แล้วก็ผักอยู่ใส่ผัก บ่แล้วก็ใบบัวบกใส่เลยนี่ ผักที่สิคำใหญ่แท้ น้ำจิ้ม ลืมเกียบลืมน้ำจิ้มน้ำจิ้มสำคัญที่สุดน้ำจิ้มข่อยสีงามค่ะเผ็ดพี่น้องเด้ ใส่ไปเลย ม่วนมานี่ ไม่ได้กินโดนหรอ ไปเด้อไปเด้อแมงวัน แซ่บ แบบ มันอย่างวันบ่ค่อยหลายคือวัน มันวันหลายครับ ตามแครอทเด้นี่ วันมันมาเป็นเศร้าบ่วัน จะมาแต่ทางใด เก็บบ่ได้กิน ให้กับข้าวมอเตอร์ฟอนอยู่พี่น้องเอ้ยหยุดหลาย ให้กับข้าวมอเตอร์ฟอนอยู่ เหยียบไม่ได้กิน มาพี่น้องสุขุมคนเห็นบ่ข่อยมีบัญชี จดรายชื่อแฟนคลับเอิ้นกินข้าวง่าวเหยียดเลยผู้ใดอยู่ในบ้านผมก็ลืม ก็สิบ่ได้เอิ้นดอกมื้อนี้ขี้คร้านย่างเข้าไปแล้วเพราะแมงวันมันหลายไงบ่มีคนใส่แล้ว คนใส่ไปใส่หมดบุหยุดหลายจะด่าเขาเด้อมื้อรุ่นเขาจังสิเอิ้นเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเขาจดไว้ยาวเหยียดเลย แซ่บ แซ่บพี่น้องครับ แซ่บแห้ง เนี่ยไปสู้ใส่ใบบัวบกพร้อม นี่ก็ใบบัวบก ยอดสับปะรดขอหลายหลายเป็นดอกเต็มต้นอยู่ กินบ่ทัน เสียมากินกับเมี่ยงปลาทูกับเกรงใจพวกเจ้านะ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว ผัก น้ำเส้นใส่มัน ทำยังไงมันจังแซ่บพี่น้อง พุ่นน่ะ กินไปโหลดเห็นปะ กินไปโหลดพี่น้องว่าแต่จะเห็นให้ผู้ใดเดือดร้อน ครับ แซ่บ เมี่ยงปลาทูกับตำแครอท แซ่บเข้ากันดีด้วย น้ำจิ้มปลาทูน่ะ มีสูตรให้เบิ่งมีสูตรให้เบิ่งหน่อยเด้อ สุดยอดเลย สูตรข่อยเนี่ยมันแซ่บ ว่าเผ็ดแหละบัดนี้ ช่วงโปรโมทแมลงวันภาคสอง ได้ยังกินพวกเจ้า ก็ได้เปิดกล่องมาเนาะคือเดี๋ยวไปเห็นตัวกิน เปิดดูพี่น้อง คือว่าเขาลืมเปิดกล่อง เขาก็คือลืมไหม แค่ถามว่าแล้วได้แมงวัน ที่กินตำหูวัน ได้แมงวัน จนข่อยตาไล่เหมือนว่าสั่น <laughs> มันหลายพี่น้องมือวานนี่โอ้ยแมงวันหลายคัก ว่าสิบ่ได้มานั่งกินข้างนอกอีกมื้อนี้แม่อากาศมันดีแม่โอ้มานั่งกินข้างนอกดีกว่าซั่นเนาะ อากาศมันดีอยู่แต่ในบ้านน่ะมันเบื่อพี่น้อง แม่นบ่ แมงวันก็ซามันเถาะไล่เอา ธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติมันก็มีแมงวันน่ะเนาะบ่ มันบ่มียุงเนาะ แมงวันตัวใหญ่คักเด้ เผ็ด ตรงนี้นะครับแบบ เสียงนกวะ ธรรมชาติเนาะ ไม่ได้เลย ก็จะกินจะทงหน้าเนี่ย เอาแก้วนมตั้ง นี่มากันเป็นอย่างวะลม มันพัดกระดาษทิชชู่ไป สุดยอด โอ้แสบแห้ง ไปไกลได้แมงวันเลย พี่น้องเออมันละแสบ กินเมี่ยงไปทูใส่อัน ใส่ยังก่อนล่ะ นี่ ใบบัวบกพี่น้องใบบัวบกแล้วก็ผักซี่เนี่ยผักซี่ยาขาดผักซี่ นั่นแหละแล้วก็ใส่ขนมเส้นมาเนี่ย มา ย่างละนิดละน้อยแบบข้ามใหญ่บัดนี้ ใส่น้ำจิ้มมาเนี่ยโอ้โห มา กินนมก่อนเผ็ด โอ้ยยังมันก็ได้ ว่าเผ็ดแห้ง เผ็ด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  แบบ แซ่บ เอาไปนะจะมาไก่กันนะ ยังพอถือกับแมงวัน แฟนข่าวว่าอยากกินคำยาอะไรย้าย เอาป่านนี่แหละมันแซ่บ แล้วเราก็สิม้วนแมงวันเขาไปน้ำปากน้ำ จือสักมักเลยบ้านะว่า เนี่ยไปเพ้อ แซ่บเนาะ แซ่บแบบ มากินน้ำข่อย นี่เราก็กินส้มโมกับมากินน้ำข่อยในเห็นวัน ทางขี้มูกก่อนเฮ็ด บ่ล่มเลยมื้อนี้ บ่ล่ม ล่มแน่ กันล่มอยู่บ่มีแมงวันปานใด มันผัดแมงวันนี่ อย่าด่าเขาได้ใจ งัดเข้าไปกัน เดี๋ยวก็ทึกแล้ว แซ่บ แซ่บ แซ่บแท้ แฟนคลับว่าย่าจะว่าแซ่บดูหลายสั่นหูอยากว่าแซ่บสั่นก็มันแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลี พวกเจ้าบ่เชื่อขอพวกเจ้าลองมากินน้ำข่อยเด้อแซ่บอีหลี เบิ่งเส้นขนมเส้นข่อยนะแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอา เส้นย่างงามเลย งามบ่งามก็เบิ่งข่อยเอาแล้วกันเห็นบ่ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งทาตำข่อยแล้วกันเพิ่นตำทั้งร้องทั้งฟ้อนนั่น โอ้ยเผ็ด มันเผ็ดน้ำจิ้มพี่เด้อเดี๋ยวนี้มันบ่เผ็ดน้ำอีหยังเด้ น้ำจิ้มมันน่ะแซ่บสีน้ำจิ้มน่ะ นี่สิถ่ายให้เบิ่งน่ะจ้ะเห็นบ่ถ่ายให้เบิ่งว่าหั่น สีน้ำจิ้มนี่สุดยอดเลย ใบบัวบกใส่จักหน่อย อันนี้ใส่จักหน่อย ไปไกลๆได้แมงวัน อย่าสมาแยมอย่าสมาแยม แยมยโสธรบ่ มันบ่ได้ เพราะผักห่อน้อยพุ่น แซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตวางนี่ก่อนนะจ๊ะเนาะเอาก้างออกเนี่ย มันมีก้างเลยปลาทูก้างหลายๆบ่ระวังมันติดคอพวกเจ้าด้วยบอก ว่ามันเก่งแต่ ถ้าอย่างนี้ละน้อยก็คำใหญ่ๆเลย จะเป็นเพราะซ้ำได้หรอ โอ้แซ่บ ทั้งกินทั้งไรแมงวันนะพี่น้องเนาะ